สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาถึงแล้วเนาะครับ FC ตรงที่นาเนาะ เกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวนะครับ FC เหลืออยู่แปลงนี้ แปลงนี้แล้วก็แปลงโน้นเนาะ โอ้ วันหนึ่ง ถ้าเสร็จหรือไม่เสร็จเนาะ เหลืออยู่ตรงโน้นเนาะ นิดหน่อย ก็มาพา FC มานั่งชมดูภูเขาเนาะ นี่ภูกระโล้นนะครับ FC ภูเขาโล้นเนาะ มีภูเหล็กไฟนะครับ FC ตรงนี้นี่ โอ้ย ข้าวก็สุดยอด เหลืองนะครับ FC อันนี้ตรงโน้นก็เป็นเถียงนาเนาะ เถียงของตาไผ่เนาะ ก็ภูเขาภูเหล็กไฟ ภูกระโล้น นี่ครับ ต่อไปโน่น ไปโน่นนะ จะถึงบ้านกุดบุญนะครับ FC จุดนี้ก็เป็นภูผาแอกเนาะ นู่น ต้นยางพาราบังหมดเลย ภูหลวงนะครับ FC สูงกว่าภูหลวง ต้นยาง ข้าวก็ นี่ข้าวยายเนาะ น้องสาวแม่นะครับ FC ข้าวดำตามหลังเพื่อนเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ FC โอ้ย มีรอยเท้าขึ้นไปด้วย แบบนี้แหละมันเกี่ยวยากเนาะ ข้าวก็สุกแล้วครับ FC ครับ <coughs> นี่ ชมบรรยากาศวันนี้ เกี่ยวข้าวก็ ช่วงเกี่ยวข้าวผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC ผมจะถ่ายตอนนี้แหละครับ ตอนช่วงเช้าเนี่ย จนถึงละครับ ค่ำเนาะ เพราะว่ามันลงคลิปยากนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เป็นกับ อยู่กับคลื่นหรือว่าอยู่โทรศัพท์เนาะ มันลงคลิปไม่ได้เลยนะครับ ลงยากจริงๆ ภูเขาโล้นนี่ก็ขึ้นไปหาเห็ดอยู่เนาะ ไปกับช่างพงนะครับ หาเห็ดละโงกเนาะ แต่ภูเหล็กไฟนี่ไม่เคยขึ้นสักทีนะครับ FC ไม่เคยขึ้นเนาะ แต่ไม่เคยขึ้นไป เคยขึ้นแต่ภูเขาโล้นก็โน่นแหละครับ ออกไปตรงภูตะมองเนาะ ส่วนภูตะมองก็จะอยู่ทางโน้นเนาะ ทางบ้านผมทางนี้ ก็นี่ครับ ดูบรรยากาศเนาะ นี่ เห็นไหมครับ สวย เย็นสบายนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ในตรงนี้เนาะ ถ้านั่งอยู่ในร่มนี่เย็น ถ้านั่งนานๆก็จะหนาวนะครับ FC โอ้ย หนาว หนาวนี่ ที่นี่ที่บ้านผมนี่ถ้าจะหนาว หนาวจริงๆ นะครับ เอฟซี หนาวถึงเจ็บถึงกระดูกเลยนะครับ ดีครับ มีผ้าห่มเนาะ สองผืนนะครับ เอฟซี อาบน้ำนี่ โอ้โหย น้ำนี่เท่ากับน้ำตู้เย็น อยู่ในโอ่งเนาะ สุดยอด เย็นนะครับ เอฟซี บางวันนี่ได้อาบ ต้มน้ำอาบนะครับ เอฟซี อาบน้ำอุ่น ต้มน้ำเอา หนาวจริงๆ นะครับ ครับ ก็ไปโน่นแล้วครับ ไปถึงบ้านกุนบุญนะครับ ภูเขาลูกนี้เนาะ มันเป็นอีกลูกหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่จะยาวขนาดไหนเนาะ ผมก็ไม่เคยขึ้นไปเนาะ โอ้ นี่ แม่น้องก้อยก็ไปกลไปขุดมันเนาะ ผมก็มาเกี่ยวข้าวยาย โน่นแล้วครับ แต่ยายก็มันยังไม่มาเนาะ ผมมาก่อน มาก่อน ก่อนเจ้าของนานะครับ เอฟซี โอ้ ยายก็ไม่มาสักทีเนาะ รอผม ปล่อยผมอยู่คนเดียว มาคนเดียว โอ้ย มาครับ เดินเล่นเนาะ โอ้ย ข้าวทำไมเป็นแบบนี้เนาะ ข้าวนี่มันจะถูกแดด ไม่ถูกแดดเนาะ ข้าวมันจะเขียวอยู่นะครับ เอฟซี ยังไม่สุกเนาะ นี่เขาขุด รอยเขาขุดปูเนาะ ขุดอีปู เอาไปทำกับข้าวเนาะ อีปู ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายยะนานเนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ